สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวหลังใช้งานกับเจ้าตัว Samsung Galaxy Tab A สิบเอ็ด กับเหตุผลที่ว่าในปี สองพันยี่สิบหก ตัวนี้ยังน่าซื้อน่าใช้งานไหม กับแท็บเล็ตที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง พกพาง่าย ซี พี ยู แรง สามารถใส่ซิมโทรออกได้กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Samsung ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็มคือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามนี้ขึ้นให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด และก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตามนี้ไปให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ที่พี่ทำการกดสั่งซื้อมาใต้คลิปนี้ มาดูว่าตัวนี้ในการดีไซน์มีความสวยงามมากน้อยเพียงใดนะครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบหก ตัวนี้สับพีก็ถือว่าใช้งานได้สบายหายห่วงแน่นอน เพราะว่าบอดี้ในการดีไซน์มีความเรียบหรูนะครับ ผมตัวนี้เป็นสีเทาที่เกรดสีออกมามีความสวยงามจริงครับ ในการจับตัวบอดี้ถือว่าทำออกมามีการจับที่หัดมือแล้วก็จับถือได้ง่ายจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมในการจับของตัวบอดี้ของตัวเครื่องนะครับผมดีไซน์ก็ถือว่ามีความเพรียวบางนะครับ บางเพียง แปดจุดศูนย์ มิลลิเมตร กับตัวนี้น้ำหนักให้มาเพียง สามร้อยสามสิบสาม กรัมนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาดีมากกับน้ำหนักประมาณนี้นะครับ นี่ สามร้อยสามสิบเจ็ด กรัมนะครับ นี่อันนี้คือน้ำหนักของบอดี้ในการจับหนึ่งมือก็ถือว่าจับออกมาได้ดีมากนะครับ พี่ชอบความเรียบหรูของฝาหลังมาก กล้องหลังให้มามีความคมชัด แปด ล้านพิกเซลนะครับผมสับตัวบอดี้ของตัวนี้เนาะก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยในการดีไซน์ของตัวเครื่องลำโพงเป็นลำโพงสองตัวให้เรามาเป็นลำโพง Dolby Atmos นะครับ แล้วก็มีรูหูฟัง สามจุดห้า มีพอร์ต Type C ซึ่งแบตผมตัวนี้ให้มาเป็นแบตที่มีความจุสับพีก็ถือว่าเพียงพอ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์อพร้อมด้วย fast charge ให้เรามา สิบห้า วัตต์นะครับผมตัวนี้นะครับ อันนี้คือการดีไซน์ของตัวบอดี้นะครับ นี่เกรดสีออกมาดูดูดีมากนะครับผมกับตัวเครื่องในการดีไซน์ของตัวบอดี้นะครับผมของตัวนี้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมานะครับผมตัวนี้มาดูว่าหน้าจอเป็นอย่างไรบ้างกับหน้าจอตัวนี้ให้มาเป็นหน้าจอนะครับ แปดจุดเจ็ด นิ้ว สับพีหน้าจอถือว่าทำออกมาถือว่าพอเหมาะพอควรมากกับแผ่นที่สามารถใส่ซิมโทรออกได้แล้วก็พกพาได้ง่าย จับหนึ่งมือในการสไลด์ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย กับตัวนี้ก็อัตราส่วนหน้าจอก็มีประมาณ แแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะผมในการใช้เดโชหน้าจอก็ถือว่าทำออกมามีความสวยงามในการถือและก็ในการใช้งานจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมกับตัวหน้าจอ หน้าจอให้มากับความคมชัดนะผมตัวนี้ เอช ดี Plus กับ refresh ให้เรามา เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ พี่นะ กดทัชถือว่ามีความ smooth แล้วก็ใช้งานได้ง่ายจริงครับนี่ ถือว่าทัชทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย กับนี้ซึ่งปัจจุบันผมให้ดูกันว่าตัวนี้พี่ใช้ซอฟต์แวร์อะไรผมตัวนี้ ซึ่งพี่อัปเดตล่าสุดนะครับผมกับตัว Samsung Galaxy Tab เอ สิบ มาเป็นเวอร์ชันที่ของศูนย์ Thai เลย คือ Samsung เนี่ยเป็นแบรนด์ที่อัปเดตซอฟต์แวร์ออกมาคือเร็วทันใจดีมากก็คือเป็นตัว One ยู ไอ แปดจุดศูนย์ หรือว่า Android สิบหก เวอร์ชันใหม่ล่าสุดของ Samsung เลยที่ปล่อยให้มือถือระดับเรือธงอัปเดต แต่แท็บเล็ตตัว เอ สิบเอ็ด ตัวนี้ทำให้ได้ใช้งานก่อนใครเขาจริงครับ ถือว่าอัปเดตได้ง่าย แล้วก็มีความลื่นไหลในการใช้งานจริง ซึ่งพี่ชอบมากกับตัว One ยู ไอ เวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ นะครับ ถือว่าตอบสนองออกมาได้อย่างเพียงพอมาก แล้วก็ ยู ไอ ใช้งานได้ง่ายมาก เป็น Android เวอร์ชันเต็มตัวนี้ กล้องหน้าให้มา แปด ล้านนะครับ ซึ่งถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควร แล้วก็สามารถทำการ support ในการใส่คลื่น สี่จี ได้ผมแล้วก็ support ในการใส่ micro ก็ได้อีกสองเทราไบต์ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากในการดีไซน์แล้วก็ตัวฟังก์ชันที่ให้เรามาครบจบจริงครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้สามารถทำการโทรเข้าโทรออกตัวนี้ก็มีคีย์บอร์ดให้เรามาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็สามารถรองรับในการใช้งานข้อความหรือว่าส่งข้อความ โอ ที พี ตัวนี้ก็รองรับให้เรามาเรียบร้อย สามารถนำทางได้ผมตัวนี้เพราะมีการใส่ซิมเพราะว่ามี จี พี เอส นะครับผมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากสำหรับตัว Samsung Galaxy Tab เอ สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ นี่พี่ชอบมากกับตัวฟังก์ชันของตัวนี้ แล้วก็ ยู ไอ ในการใช้งานก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายดายพอสมควรนะครับ นี่อันนี้คือตัว Wi-Fi สามารถ support Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า สามารถทำการ support ได้ แล้วก็สามารถเป็นอุปกรณ์ที่แชร์อุปกรณ์ Hotspot ให้กับอุปกรณ์อื่น ตัวนี้ก็มีให้เรามาเรียบร้อย ก็ถือว่าในการจัดการแชร์ Hotspot ก็ถือว่าดีมากผมตัวนี้สามารถแชร์เป็นช่องสัญญาณ Wi-Fi สี่ Wi-Fi ห้า ก็ทำการปล่อยอุปกรณ์อื่นใช้งานได้ ก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่ใส่ซิมได้ แล้วก็ฟังก์ชันให้เรามาเยอะแยะมากมายจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมกับตัวสเปคของตัวนี้ผมนี่ครับ อันนี้เสียงผมในการปรับเสียงก็มีการปรับคุณภาพของตัวเอฟเฟกต์เสียงให้เรามาเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นลำโพงแบบตัว Dolby Atmos ปรับเป็นอัตโนมัติก็ได้ ภาพยนตร์ก็ได้ เพลงก็ได้ เสียงก็ได้ ซึ่งพี่ชอบในการปรับอัตโนมัติผมตัวนี้เนาะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากในการปรับตัว ยู ไอ ผม แล้วก็ของหน้าจอสามารถปรับเป็นนี่ ธีมมืดก็ได้นะครับ แล้วก็ธีมสว่างก็ได้นะครับว่าปรับเป็นความสว่าง auto ตัวนี้ก็มีให้เรามาเรียบร้อยก็ถือว่าทำออกมาดีมากกับหน้าจออัตราส่วนคือ ห้าต่อ สาม ตัวนี้นะครับ กับหน้าจอ เอช ดี Plus สปีก็ถือว่ามุมมองหน้าจอถือว่าทำออกมาดีมาก ในการใช้งานก็ถือว่ามองแล้วรู้สึกว่าถนัดในการใช้งานจริงครับ นี่ อันนี้คือแบตสัมพีนะแบตก็ถือว่าอึดและใช้งานทั้งวันถือว่าต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งกับแบต ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ก็ถือว่าเพียงพอนะกับการชาร์จตัวนี้ สิบห้า วัตต์นะครับ อันนี้คือ ยู ไอ ในการตั้งค่าก็จะมีคุณสมบัติขั้นสูง สามารถใช้งาน Multi Window ตัวนี้ก็มีให้เรามาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถใช้งาน Duo Messenger ตัวนี้ก็มีให้เรามาเรียบร้อย ในการใช้งานในการค้นแอปที่แอปที่รองรับนะครับผมตัวนี้ก็มีให้เรามาเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งพี่ชอบกับซอฟต์แวร์มากเป็น Android เวอร์ชันสิบหก ครับผม หน้าต่างนี้ก็จะมี ยู ไอ ที่ดูดีแล้วก็ดูน่าใช้งานมาก มีความสวยงามมากกับตัว ยู ไอ นี่พี่ขอชื่นชม ยู ไอ ของ Samsung Galaxy Tab A สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ นี่มันมีความเลื่อนไหล รู้สึกว่าในการกดในการทัชมันใช้งานได้ดีพอสมควรเลยกับตัวนี้นะครับ นี่ทัชดีมาก แล้วก็ตัวนี้มีฟังก์ชันในการใช้งาน Multi Window หรือว่าการใช้งานในการแบ่งหน้าจอให้เรามาก็ถือว่าเยอะแยะมากมาย เช่นพี่ทำการแบ่งหน้าจอแอปโน้ตผมพี่ก็จับลากไปลากมาเป็น Multi Window ตัวนี้ก็มีให้เรามานะผมครบจริงนะผมว่าเราทำการใช้งานกับแอปพลิเคชันที่รองรับ ซึ่งสามารถรองรับได้หลากหลายแอปพลิเคชันจริง คือรองรับได้เยอะมาก ถือว่า Samsung ทำออกมาได้อย่างลงตัวมากในการ support แอปพลิเคชันที่ใช้งานในการแบ่งหน้าจอหรือว่าการใช้งาน Multi Window ถือว่าเยอะจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมเลยว่าฟังก์ชันให้เรามาเยอะมากครับผมตัวนี้นะครับ นี่ใช้งานได้ง่ายมาก ซึ่งพี่ชอบอ่ะ คือมันใช้งานได้มันมีความ smooth ในการใช้งานจริงครับปึ๊บนี่ ดูอันนี้คือ ยู ไอ สามารถใช้งานได้ทั้งแนวตั้งนะครับผมแล้วก็แนวนอนในการปัดไปปัดมา ซึ่งตัว Samsung เนี่ยทำ ยู ไอ ออกมาดู คือมันเป็น ยู ไอ ที่ใช้งานดีมากกับตัว Android สิบหก นะครับ นี่พี่ชอบอะรู้สึกว่ามันใช้งานได้ดีพอสมควรเลยตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็ทำการใช้งานในการเปิดแอปซ้อน ซึ่งอะฟังก์ชันมันเยอะแยะมากมายผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการใช้งานเปิดอีกนะผมเปิดอีกได้นะ นี่เราจะทำการเปิดย่อขยายต่างๆแล้วก็เปิดได้ ซึ่งมีหลากหลายแอปมาก เช่นแอป Gallery รูปภาพก็สามารถทำการย่อขยายหน้าต่างได้นะครับ นี่มันจะมีให้เราย่อ ถือว่าเยอะแยะมากมายกับฟังก์ชันตัวนี้ ถือว่าฟังก์ชันครบครับ จบแน่นอน ซึ่งอันนี้สามารถทำการย่อขยายแอปพลิเคชัน กล้องถ่ายรูปก็สามารถทำการย่อขยายนะ ซึ่งพี่ทำการถ่ายรูปใช่ไหมพี่ก็กดนี่ครับผม ทำการใช้งานได้ นี่ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากแบ่งหน้าจอของกล้องได้ ดูผมเธอพี่อะรู้สึกว่าตัวนี้ทำออกมาเยอะมาก เช่นพี่ถ่ายเสร็จก็สามารถทำการดูรูปภาพออกได้เลย ซึ่ง Samsung เป็นแบรนด์ที่ทำรอมออกมา อันดับต้นๆของ Android เลยทำให้มีความเสถียรแล้วก็ใช้งานได้ง่ายจริงครับ ตัวนี้อันนี้พี่รู้สึกว่ามันโอเคมาก อันนี้คือสีสันของตัวรูปภาพนะครับ ก็ถือว่ามีสีสันที่มีความสวยงามแล้วก็ ยู ไอ มีให้เราในการถ่ายรูปก็ง่ายนะครับ นี่ อันนี้คือการถ่ายวิดีโอก็มีให้เรามา ก็จะมีประมาณนี้ผมมีวิดีโอในการ support ในการใช้งานผมแล้วก็จะมีภาพบุคคลนะครับ นี่ให้เรามา แล้วก็มีการปรับอื่นๆนะครับผมตัวนี้ก็มีหมวดโบพาโนรามาอาหาร แล้วก็กลางคืน Hyperlapse ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันให้เราเยอะแยะมากมายนะครับ ถือว่าสีสันมีความสวยงามนะ Samsung Galaxy Tab เอ สิบเอ็ด ทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยสำหรับพี่ใช้งานมาตัวนี้ผมเอาไว้อ่านอีบุ๊กเอาไว้อ่านการ์ตูนตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอ อันนี้คือสีของรูปภาพที่พี่ไปสัมผัสมากล้องหน้า ห้า ล้านนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอแหละสำหรับพี่ในการใช้งานตัวนี้มานะครับ นี่ กล้องดีถ่ายรูปง่ายนะครับ สีสันก็มีความสวยงามในการใช้งานจริงครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่า work จริงนะ ภาพมีความคมชัดประมาณนึงนะผมสำหรับตัวนี้นะครับ ซึ่งพีอัปเดตตัวที่เป็น Android เวอร์ชันสิบหก มา รู้สึกว่าตัว ROM นะจะมีความเร็วขึ้นกว่าเดิม เล่นเกม อาร์ โอ วี เนาะปรับสูงสุดบอกเลยว่า ซี พี ยู Helio จี เก้าเก้า เป็น ซี พี ยู กระบวนการผลิตคือ หก นาโนเมตรผมของ ที เอส เอ็ม ซี ตัวนี้สับพีนะ ถือว่าทำ ซี พี ยู ออกมาในการจัดการความร้อนในการจัดการพลังงานถือว่าทำออกมาดีมาก อาร์ โอ วี สูงสุดสบายมาก จัดการพลังงานถือว่าโอเคมากเลยครับผมตัวนี้ Free Fire ปรับสูงสุดก็ถือว่าสบายหายห่วงนะครับ เกม Genshin Impact ปรับต่ำๆกลางๆ ก็ถือว่าเพียงพอนะครับผมตัวนี้ แล้วก็เกม พับ จี Mobile นะครับผมปรับคำว่าลื่นไหลก็เพียงพอในการใช้งานตัวนี้ผม ซึ่งพี่ใช้งานมาก็ถือว่าเป็นเทอที่ใช้งานได้ง่าย ยู ไอ เป็นที่ ยู ไอ ได้ครบจบจริงครับ แล้วก็ฟังก์ชันถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรทั้งสเปคของกล้อง ทั้งสเปคของลำโพง มาดูว่าลำโพงตัวนี้จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของตัวเสียงนะครับ พี่จะขอเปิดเสียงลำโพงตัวนี้ให้ฟังเลยนะครับ มารับชมรับฟังนะครับ เสียงลำโพง สอง ตัวของเจ้าตัว Samsung Galaxy Tab เอ สิบเอ็ด เลยนะครับ
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every
สำหรับพี่นะเสียงก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย เสียงเบสเสียงกลางก็ถือว่ามีคุณภาพนะครับผมของแท็บเล็ตที่ไซส์มินิพกพาง่ายนะผม ซึ่งพี่ใช้งานมาตัวนี้คือจบครบจริงครับผมกับงบ สี่ พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมตัวนี้ใส่ซิมให้เรามาเรียบร้อยเลยนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ให้ใต้คลิปนี้ ตัวนี้จะมี สอง ความจุนะครับ แรม สี่ กิก บวกเพิ่ม สี่ กิก กับความจุ หกสิบสี่ แล้วก็แรม แปด กิก บวกเพิ่ม แปด กิก กับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้พี่ใช้งานมากับความจุรุ่น base model ก็ถือว่าเพียงพอแล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับผมกับฟังก์ชันก็ถือว่าคุ้มจริง ซึ่งพี่จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมเสาร์นี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะ ถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆนะครับผมเสาร์นี้ขอบคุณครับ